ครับวิธีการถอด เปลี่ยน โชคอัพที่มีปัญหานะครับการดีคอ ได้หกเหลี่ยมหัน อันนี้ก็เป็น ใต้เบาะเปิดมาจะเป็นหัวแฉกหนึ่งตัว ครับ แกะออก เรียบร้อย ทำการถอดโชคอัพนะครับน็อตเบอร์14 2ตัว ก่อนถอดนะครับให้ทำการค้ำ รถเข้ามาให้มันเอียงก่อนนะครับให้ล้อหลังลอยนะครับ จะมี2เคสนะครับคือรถที่จอดอยู่กับร้านนะครับรถลูกค้าถ้ารถลูกค้าเข้าไปนะครับให้ทำการถ่ายนะครับที่ เลขคอรถนะครับแล้วก็ที่เลขไมล์ นะครับสำหรับโชคอัพที่มีทำการเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นสีแต้มสีชมพูนะครับอันนี้คือโชคใหม่ โชคตัวเก่าจะไม่มีนะครับจะแต้มเป็นสีเหลืองธรรมดานะครับจะต่างกัน โอเค ประกอบกับนะครับ นำโชคอัพเก่านะครับใส่ที่กล่องเดิมนะครับพร้อมเขียน หมายเลขคอนะครับ อยู่ตรงนี้ ครับใส่มานะครับพร้อมส่งรูปถ่าย เรือนไมล์และเลขคอมาด้วยนะครับ โอเคเสร็จ เรียบร้อยใส่เบาะเหมือนเดิม โอเค